ครับสวัสดีครับ เรามาพบกันช่วงกลางเดือนกรกฎานะครับ นี่ก็เป็น อี พี ที่สามครับสำหรับการมาแนะนำในส่วนของการเปิดรับจองมะขามฝักสดมะขามเปรี้ยวยักษ์ฝักสดเพื่อนำไปแปรรูปเป็นมะขามแช่อิ่มหรือว่าแปรรูปเป็นมะขามดองก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมฝักมะขามของเราเป็นอย่างไรไปดูกันครับ ครับปีนี้มะขามของเรานี่ไม่ได้ ไม่ได้พ่นฮอร์โมนหรืออะไรนะครับแล้วก็ ฝักก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าอันนี้คือตัวอย่างฝักนะครับ ที่ติดอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ เท่านิ้วก้อยนะครับ ฝักห่างๆครับฝักห่างๆนะครับปีนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้นะ ฝักสวยๆก็มีครับอย่างนี้ฝักสวยๆครับ นะฮะนะฮะ ฝักสวยๆเนาะ ถ้าอย่างนี้ก็ฝักตกเกรดหน่อยครับแต่อย่างนี้เราเราจะไม่ ไม่ให้ไปนะครับอย่างนี้เราไม่ให้ไปเราจะให้ประมาณนี้ขึ้นไปนะครับ อ่านะฮะ นะฝักประมาณนี้นะครับ นะครับแต่ถ้าฝักประมาณนี้นี่คือพรีเมียมครับที่เราขายนะครับ ถ้าฝักประมาณนี้ครับ อ่าพอโตขึ้นแล้วแก่เต็มที่นะฮะแก่จัดนะครับ เราก็เปิดออเดอร์กันเลยครับวันนี้ สิบบาทครับกิโลละสิบบาทนะฮะ จองเงินเข้ามาได้นะครับอันนี้ตัวอย่างฝัก อ่าอย่างนี้ครับ ถ้าอย่างนี้นี่ กิโลละสิบบาทครับแต่ถ้าอย่างนี้ไม่ให้ไปครับ อ่าเล็กๆอย่างนี้ไม่ ไม่ให้ไปครับถือว่า ไม่พรีเมียมไม่ตกเกรดเอ้ยตัวทีตกเกรดไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้คุณภาพนะครับอย่างนี้ก็สวยครับเราจะคัด นะเราจะขึ้นคัดให้นะครับกิโลละสิบบาทครับ กิโลละสิบบาทอ่าเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนี้ก็สวยนะฮะนี่ฮะเห็นนะ ฝั่งนี้สวยครับอ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถามว่าเป็นที่น่าพอใจไหม ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับนี่คือบรรยากาศ ในสวนมะขามนะครับเราก็ดายหญ้า เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าดายหญ้าเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของ กลางเดือนเนาะ กลางเดือนกรกฎานะครับ ซึ่งก็มะขามก็จะติดฝัก ฝักมะขามช่วงนี้ก็ โตประมาณ ปลายนิ้วก้อยครับอ่านี่นี่นี่ เดินมาดูเนาะ อ่าประมาณนิ้วก้อยเนาะประมาณนั้นนะ อ่านี่ฝักนี้ก็โอเคครับ นะ บางฝักก็ขี้เหร่ครับอย่างนี้ตกเกรดครับ ไม่ให้ไปครับไม่ให้แต่อย่างนี้โอเคครับอย่างนี้ อ่าอย่างนี้โอเคครับ นะครับก็ เอาให้ไปนะฮะเราจะคัดให้นะครับ ก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับสวนของผมอยู่ที่บ้านห้วยโป่งนะครับ อ่ บ้านห้วยโป่งยาวีเขาเรียกว่าบ้านห้วยโป่งยาวีใต้นะครับ ตำบลวังชมภู อำเภอเมืองครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับช่วงนี้มะขามไม่มีออกออกดอกแล้วนะครับหมดแล้ว นะครับก็ เดี๋ยวซูมให้ ว่า บนต้นเขาจะ มีฝักประมาณไหนได้ อ่า ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะนั่นนะฮะ นะฝักอยู่ประมาณนั้นเนาะ นะครับฝักอยู่ ก็ไม่ถือขนาดว่า ฝักชิดกันมากนะครับอ่านะฮะฝักก็ ปลาปลายไม่ชิดกันมากนะครับ ผมมีมะขามอยู่ประมาณ อ่าเกือบเกือบหนึ่งพันต้นนะครับแต่ว่ามันก็อ่า เป็นลูกไม่หมดหรอกครับติดฝักไม่หมดหรอกครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ติดต่อกันเข้ามาครับผม จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมจะ มีภาพของ ฝักมะขามของปีนี้เป็นตัวอย่างนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นฝักเล็กแต่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ จองกันเข้ามาครับ กิโลละสิบบาทส่งมอบก็ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนนี่มะขามก็จะ อ่าเขาเรียกว่า โตแก่เต็มที่ เหมาะสำหรับการนำไปดองหรือว่านำไปแช่อิ่มนะครับในช่วงเดือนอ่าพฤศจิกานะครับกิโลละสิบบาทครับ pre-order กันไปก่อนเลยรับจองเข้ามาเลยครับ ถ้าสมมุติว่าในช่วงนั้นราคาต่ำกว่าสิบบาทก็ลดให้นะฮะลดตามราคาตลาดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าราคาสูงกว่าสิบบาทผมเก็บสิบบาทครับขอแค่สิบบาทนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามฅะลักฅะลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขนะครับขอบคุณสำหรับการส่งต่อข้อมูลและขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดต่อเข้ามาเพื่อจองฝักมะขามนะครับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสวัสดีครับ